Talk of the Town ต้อนรับสงกรานต์ของคิมยอนคยองอีกแล้ว ขอหายใจแป๊บมีคลิปให้ดูแต่ขออธิบายนิดนึงเข้าค่ะรายการข่าวใส่ไข่วันนี้เลย สิบสาม มีการทำโพลว่าอยากสาดน้ำใคร คุณผัดไทยพูดขึ้นมาว่าอะไรไปฟังกันหน่อยช่วยฟังหน่อย ผัดไทยไม่เท่าไหร่ แองจี้นี่สิ แองจี้พูดว่าอะไรไปฟัง
อุ้ยตึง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 ใครดีใครดี
เอมเหรอ
เบียร์เหรอ
ณเดชน์
ณเดชน์เออณเดชน์
ณเดชน์ฝ่ายชายคือณเดชน์ร้อยละเก้าเลยนะคะรองลงมา
ฟังไปฟังไปทุกคนฟังไปใกล้ถึงแล้ว
ร้อยละสามจุดห้าแล้วก็เป็นพี่โป๊ปแล้วก็เป็นคุณคุณหม่ำจกมก
เอาเหรอ
เฮ้ยพี่หม่ำเขาเป็นขวัญใจนะ
เออพี่หม่ำคนอยากคนอยากสาดน้ำใส่พี่หม่ำส่วนฝ่ายหญิงผู้หญิงเป็นใครคะ
ใครเบลล่า
อ้ำ
พี่อ้ำ
อ่า
ฝ่ายหญิงเป็นพี่อ้ำร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดสามรองลงมาคือเบลล่าแล้วก็เป็นยาย่าแล้วก็เป็นลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วสุดท้ายก็คือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
อืม
อันดับที่
จะถึงแล้วไปฟัง
ค่ะนักนักวอลเลย์บอลชาวเกาหลีอ่ะคิมคิมยอนอ่ะ
เนาะ อืม
นางสูงร้อยเก้าสิบสอง
อ๋อคิมยอนคุง
ใครอะ
คิมยอน
คืออืม
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้า
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้า
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวบอกหลังไมค์ว่าใคร
ไม่แต่แม่ก็มีแล้วนะ
ไม่รู้จะกรีดยังไงเดี๋ยวแม่ด่าเขามีแฟนแล้วแม่ เขามีแฟนแล้วแม่เดี๋ยวบอกหลังไมค์บอกหลังไมค์อะไรล่ะก็บอกหน้าจอเลยสิแองจี้นี่รู้ดีมากประเด็นคือแองจี้เป็นคนไทยแบบพวกเราใช่ไหมยังไงเฮ้ยยังไงถ้าแองจี้รู้แสดงว่าก็ต้องเป็นคนไทยไหมเฮ้ยอะไรยังไงขอไปหายใจแป๊บนะคืนนี้
ชาวเกาหลีอ่ะคิมคิมยอนอ่ะ
ไหนๆพี่แองจี้ก็บอกแล้วว่าคิมยอนคยองมีแฟน การที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนแบบใน
นางสูงร้อยเก้าสิบสอง
ใครอะ
รายการเนี้ย
คืออืม
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่น
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้าเหรอ
กันในรายการถูกปะ
เดี๋ยวบอกหลังไมค์ว่า
คือทุกอย่างมันต้องมีเบื้องหลังมี
ไม่แต่แม่ก็มีแล้วนะ
แม่ไม่มีแม่ไม่มี
หลักฐานมีอ้างอิงอะที่สำคัญคำที่เขาพูด
นางไม่มีแฟนนางโสดแต่นางมีลูก
นางมีลูก
ว่า เดี๋ยวบอกหลังไมค์เดี๋ยวบอกหลังไมค์
ทำไมอ่ะ
คือมีจริงก็ไม่อยากหาคำตอบอะไรแล้ว เพราะว่า มาที่ไม่อยากหาคำตอบเพราะมันออกมาจากปากโปรดิวเซอร์คือแบบปากคนเขียนแบบบทอะคือพี่แองจี้เป็นคนที่
เกาหลีอ่ะ คิมยอน นางสูงร้อยเก้าสิบสอง คืออืม
เขียนบทให้ให้พิธีกรอ่านอะไรเงี้ย
เอ้า
คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้ คือเขาอยู่ในวงการแบบแวดวงบันเทิงหรืออะไรเงี้ย
นางไม่มีแฟนนางโสดแต่นางมีลูก
คือยังไงอะ
ลูก
ความจริงอะมีมากแบบเราว่ามากๆเลยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำ
ทำไมอ่ะ
โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยว
อ่ะโอเคเขามีแฟนแล้วอะคิมมีแฟนแล้วอะคิมมีแฟนแล้ว
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้าเหรอ
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้าเหรอ
เขามีแฟนแล้วแม่
เอ้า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 
เดี๋ยวบอกหลังไมค์ว่า
ไม่แต่แม่ก็มีแล้วนะ
แม่ไม่มี
อ๋อแม่ไม่มี
นางไม่มีแฟนนางโสดแต่นางมีลูก
นางโสดนางมีลูก
อ๋อ